สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกับsuthai Channal นะครับวันนี้ก็มาทำการ ครับเกี่ยวกับ เพลงหรือคลิปของเราติดเหลืองนะครับเรามา ที่โทรศัพท์ Android ของเราเองนี่มาที่ Google Chrome ตรงนี้เลยอันนี้ผมขยายได้ สองจอนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้ มาดูกันชัดๆเลยนะครับว่าวิธีการที่จะไปแก้เหลือง ทำยังไงนะครับมา เราไปคลิกที่ Google Chrome นะครับอันนี้เลยนะครับติ๊กเข้าไปเลยนะครับแล้วก็พิมพ์ ยูทูบ ดอท คอม นะครับตรงข้างบนตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะพิมพ์คำว่า ยูทูบ ดอท คอม มันก็จะมา เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่เลยนะครับ นะครับแล้วก็ search เข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับ มันก็จะวิ่งมานะครับ นี่เลยนะครับ มาติ๊กที่สามจุดขวามือข้างบนตรงนี้ของเรานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับนี่เลยนะครับ แล้วไปติ๊กที่เว็บไซต์เดสก์ท็อปนี่เลยนะครับเว็บไซต์เดสก์ท็อปก็ผมได้ขยายเป็น สอง จอให้แล้วนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ซูมดูได้นะครับดูได้นะครับ วันนี้เรามาแก้เหลืองกันนะครับแก้แดงนะครับแก้ลิขสิทธิ์นั่นเองก็วิ่งมาที่ หลังบ้านของเรานั่นเองนะครับของ YouTube Studio นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาติ๊กที่โปรไฟล์ของเรานะครับนี่เลยโปรไฟล์ของเรานะครับชื่อช่องของเรานั่นเองครับ เพื่อจะเข้าไปดูคลิปของเรานั่นเองนะครับ นี่ผมขยายให้ดูแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ติ๊กตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับโปรไฟล์ของเรานะครับนะ ครับ นะครับนี่เลยครับผมก็อยากเป็นสองจอให้นะครับก็เพื่อให้ดูเป็นง่ายๆนะครับ คลิกไปปุ๊บนะครับมาที่ช่องของคุณนะครับนี่เลยติ๊กเข้าไปเลย ช่องของคุณนี่เลยนะครับว่ามาที่หลังบ้าน มาที่ปรับแต่งช่องนะครับตรงนี้นะปรับแต่งช่องเนาะ อีก ตรงหนึ่งนะปรับแต่งช่องมาปุ๊บมันก็จะวิ่งไปที่ YouTube Studio คือหลังบ้านของเรานั่นเองนะครับ หลังบ้านของเราเนี่ยรอสักครู่หนึ่งนะครับถ้าคอมใครเร็วก็จะ แป๊บเดียวเนาะนะครับถ้าคอมช้าก็ต้อง รอนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยมันก็จะวิ่งมานะครับ ข้างหลังบ้านของเรามาติ๊กที่ตรงนี้เลยนะวิดีโอของเราเห็นไหมท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ นะมาดูกันจะชัดจะซูมไม่ดูนะท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ นี่ติ๊กตรงนี้เลยนะครับนี่แหละเป็นรูป ลูกศรเป็นวิดีโอนะคลิกเข้าไปเลยนะก็จะไปเห็น รูปวิดีโอของเราเยอะแยะทีเดียวเลยนะครับตอนนี้เราตั้งโทรศัพท์ในแนวตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งในแนว นอนเพื่อดูกันง่ายๆนะครับว่า คลิปของ คลิปคลิปตัวไหนของเราที่ไลฟ์สดหรือการถ่ายทอดสดหรือคลิปวิดีโอที่เรา อัปโหลดธรรมดานะครับนะ ลองมาดูกันครับนี่เลยนะครับวิดีโอของเราทุก อย่างนะครับแล้วก็การถ่ายทอดสดที่เราเคยถ่ายทอดไป นะครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับ อันนี้นะครับ มาได้ YouTube Studio นั่นเองนะครับก็ ตั้งโทรศัพท์ ถ้าเป็น แนวนอนมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็เหมือนคอมพิวเตอร์ของเราธรรมดานั่นเองนะครับนี่เลย ท่านผู้ชมก็จะมาเจอคลิปของเรามากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดนะครับหรือเราไลฟ์สดนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับคลิป ที่มันมีการร้องเรียนลิขสิทธิ์มานี่เลยท่านผู้ชมเห็นไหม เยอะแยะเลยทีเดียว <laughs> น่ารักนี่เลยนะครับ ก็จะมีการร้องเรียนอย่างนี้นะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับนะ การร้องเรียนลิขสิทธิ์ของเพลงแต่ละ คลิปนั่นเองนะครับก็จะ แล้วแต่ใครจะมีก็มาแก้กันใน อย่างนี้แหละนะครับก็ เรามาดูกันนะครับ ก็ติ๊กที่ร้องเรียนไปมันก็จะเจอคำว่าดูรายละเอียดนะครับดูรายละเอียด แล้วก็ เนี่ยตรงนี้ ครับเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับนี่เลยนะครับ การร้องเรียนนะครับ ติ๊ก เอาเมาส์ชี้เข้าไปหรือเอามือเราชี้ไป ตรงนี้ปุ๊บนะพอแตะปุ๊บมันก็จะให้เรากดที่ดูรายละเอียดนะพอเราติ๊ก ที่ดูรายละเอียดมามันก็จะบอกเราใน ลักษณะนี้เห็นไหมท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับนี่เลยจะซูมให้ดูนะครับนี่เลย นะครับไม่ได้รับ ผลกระทบกับช่องเรานะครับแต่ก็ เหมือนอย่างว่านะครับมันไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ได้เนาะเราจะเปลี่ยนเพลงเราก็คลิกตรงนี้นะครับนี่เลย นะเปลี่ยนเพลงนะครับนะ นี่เลยนะครับเราจะเปลี่ยนเพลงนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้นะเป็นการที่ โดนลิขสิทธิ์นะครับนี่สามารถเปิดเพลงฟังได้นะครับ เปิดเพลงตรงนี้นะครับ ฟังได้นะครับ เนี่ยเป็นเสียงเพลงของ YouTube เพลงเพลงฟรีนะครับเพลงฟรีนะครับ ก็เลือกเอาไปใส่นะครับ เลือกเอาไปใส่นะครับตรงที่มันเป็นขีดสีแดงๆนั่นก็คือ โดนลิขสิทธิ์มานะครับ ก็เลือกเอาเพลงเพลงไหนที่มันเหมาะสมกับคลิปของเราแล้วก็ เพิ่มเข้าไปนะครับนะ นะ ลองมาเลือกเพลงดูนะครับ ก็จะมีวินาทีนะครับมีนาทีสองนาทีกับสิบวิอะไรเงี้ยนะครับถ้ามันไม่พอเราก็ มาเพิ่มอีกนะก็ได้สามารถนี่เลยนี่มันก็ไม่พออันนี้นะครับ สองนาทีกว่าๆไม่พอนะครับเราก็ สามารถเพิ่มเพลงมาอีกได้นะครับหรือเราจะลบ กับ delete ออกนะครับลบออกแล้วก็ไปเอาเพลงใหม่ที่มีเวลาที่ ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับนี่เลยนะดูเลยนะครับนี่สี่นาที กับศูนย์เก้าอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็ delete ออกนำออกนะครับ นี่เลยนะครับก็ไปเลือกเพลงที่ นะครับมีความยาวกว่านี้ได้นะแล้วก็เปิดดูก่อนก็ได้นะนี่เลย นะครับแล้วก็กดเพิ่มไปเลยนี่พอดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ นะเพิ่มพอ เราเพิ่มเพลงหรือเราจะ ต้องการ ตัด หรือเพิ่มเพลงตัวนี้เราก็บันทึกไปเลยนะครับคลิปนี้เลย สามารถบันทึกเลยได้เลยนะครับนี่เลยนะ บันทึกแล้วก็บันทึกอีกครั้งหนึ่งมันก็จะประมวลผลประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะครับก็จะนะครับ ในคลิปเสียงเพลงเมื่อกี้ก็จะไปอยู่แทนที่แล้วก็ปิดหน้านี้ไปก่อน ต่อไปเราไปแก้หน้าอื่นนะเพื่อจะ กับแก้คลิปต่อไปนะครับมีการ เมื่อกี้เอาเพลงไปปิดมันก็กำลังตรวจสอบนะครับคือกำลังประมวลผลอยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็มีการร้องเรียนมาเหมือนกันนะครับ อันนี้กำลังตรวจสอบอยู่รายการเมื่อกี้ที่เราเอาเพลงไปปิดเนาะ มาที่ไลฟ์สดอันนี้เลยแสดงการแสดงสดนะครับนี่เลยนะครับ นี่เลย นี่เราสักครู่หนึ่งมันจะ ประมวลผลของคลิปวิดีโอของเรานั่นเองนะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนี่เลยนะครับนี่เพลงนี้ คลิปนี้ติดนิดเดียวนะครับผมจะตัดให้ดูแล้วเรามาฟังดูนะครับ นะแล้วก็เปิดดูได้นะครับฟังได้นะครับเราจะมาตัดนะ ในเราเนี่ยผมจะมาตัดนี่เป็นลูกกระต่ายกรรไกรข้างบนส่วนนี้เลยตัด นะครับเราสักครู่หนึ่งมันกำลังประมวลอยู่นะครับ ถ้าเราจะตัดนี่เลยเวลานะครับ นี่เลยนะครับ วิดีโอนี้นี่นี่นี่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองนะครับนี่ นะครับคือเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับได้ ได้รับ รายได้นะครับจากโฆษณานั่นเองถ้ามีโฆษณาเมื่อไหร่เจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็จะ ได้ค่าโฆษณานั่นเองก็แต่ก็ดีอย่างนะครับก็แบ่งโฆษณาก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราไม่ ซีเรียสนะครับแต่เราก็วันนี้ก็จะไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ ชมกันวันนี้เราจะมาตัดนะครับพอเรา กด ตัดแล้วก็ นาทีนะครับเนี่ย สี่นาทีจุดศูนย์เจ็ดนะครับวิถึง สี่นาทีสามสิบเอ็ดนี่แหละนะครับ เราจะตัดใช่ไหมหรือไม่ตัดก็ยกเลิกถ้าตัดก็ต่อไปนะครับ คลิกต่อไปนะครับ นะครับ นี่เลยคลิกต่อไปปุ๊บมันจะบอกพร้อมจะตัดแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ระบบจะประมวลผลนะประมาณ หรือจะอัปเดตนะครับใน นี่เลยนะครับวิดีโอของเราที่เราตัดเนาะ เราก็ถ้าเราตัดก็กดไปเลยตัดนะครับนี่เลยนะมันก็จะประมวลผลอยู่ แป๊บเดียวเนาะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็จะ ทำการเสร็จสิ้นในการ ที่ ประมวลผลนั่นเองนะครับเรามาดูกันนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะ ทำอะไรก็ได้นะเราจะตัดหรือจะเอาเพลง มาปิด หรือเอาเพลงมาใส่แทนที่ คลิปเราติดเหลืองนั่นเองนะครับสามารถเอา เพลงมานะครับปิดนะครับ เพื่อไม่ให้ มันติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับกำลังประมวลผลนี่กำลังตรวจสอบโดย YouTube นะครับกำลังตรวจสอบ เรามาดูอันนี้นะครับอันนี้นะครับอันนี้อันนี้อีก นะครับอีกคลิปหนึ่งเนาะนะครับนี่เลย นะครับก็มาดูอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่เลยนะครับ ถ้าเราจะ สามารถทำได้หลายอย่างนะครับทั้ง การ เลือกดำเนินการนี้นี่เลยอันนี้ก็ติดมาเหมือนกันมันก็จะมองเห็นชัดเจน สีขาวๆเห็นไหมท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ นะครับนี่เลยนะครับไม่มีสิทธิ์นะครับหรือแบ่งราย การโฆษณานั่นเองก็จะแบ่งไปเจ้าของลิขสิทธิ์เขาจะได้ทุกทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรก็แบ่งไปคลิปอื่นเราก็มีนะครับเราก็ปล่อยเข้าไปเนาะ ถ้าเราไม่ตัดนะครับมันก็ไม่มีผลต่อช่องเราอยู่ดีนะครับ กดที่ตรงนี้ถ้าเราจะทำการอะไรก็แล้วไม่ว่าจะตัดหรือปิดเสียงนะถ้าปิดเสียงมันจะไม่มีเสียงอะไรเลยเนาะ ถ้าเราเอาเพลงนะเปลี่ยนเพลงมันก็สามารถเอาเพลง นั้นนะครับที่เราเนี่ย กดที่เพลงใช่ไหมนี่เลยมาปิดตรงสีแดงๆนี่นะท่านผู้ชม นะครับนี่เลยเราสามารถเลือกเพลงได้นะครับมา ปิด นะครับ เนี่ยถ้าเราจะเอาเพลงนี้ก็หนึ่งนาที กับห้าสิบเจ็ดมันไม่เต็มแล้วก็มาดูเพลงอีกหนึ่งครับ อีกหนึ่งเพลงนะครับอันนี้สอง สองนาทีสามสิบเจ็ดมัน ถ้ามันก็ไม่พออีกท่านผู้ชม ถ้าไม่พอเราทำไงก็ไปเพิ่มอีกได้นะครับเราเลือกหลายๆเพลงก็ได้นะครับในคลิป ที่มันติดนะครับไม่ไม่จะเป็นว่าจะเลือกเพลงเดียวแล้วมาปิดหมดเนาะ ท่านผู้ชมอ่าเราก็เพิ่มมาอีกนะครับเป็นสามแทร็ก แล้วเราก็ลากมานะลากมานะครับลากให้ จนหายแดงนะครับถ้ามันยังแดงอยู่แสดงว่ามันก็ยังมีลิขสิทธิ์อยู่นะครับ นะครับนี่เลย เพราะฉะนั้นเราต้องดึงให้มันพอดีแล้วก็ มันจะได้ปิดตัวสีแดงๆให้มันเป็นสีดำไปเลยนะครับ ก็ดึงออกมานิดหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ พอดึงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมันก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็บันทึกกดบันทึกกันนะครับกดบันทึกไปเลยนะครับถ้าใครจะ ปิดเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็สามารถเปิดเพลงนะแล้วก็ฟัง นะครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหคุณแม่
นี่นะ เวลาถึงตรงที่เพลงเราเอามาปิดเมื่อกี้มันก็จะได้ เพลงตัวแสดงสดมันก็หายไปแล้วก็มา เพลง YouTube มาแทนที่นั่นเองนะครับเราก็กดไปที่บันทึกมันก็จะบันทึกเป็น ที่เรียบร้อยนะครับถ้าเราไม่เอาเราก็ยกเลิกกันไปอันนี้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันเนาะนะครับก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับทั้ง ในประเทศต่างประเทศนะครับที่อยู่ทั่วโลกเลยนะครับใน ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับช่วงนี้ฝนตก อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับยังก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่มานะครับชมนะครับช่องสุทัย Channal นะครับก็ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะอัพคลิปลงเท่าไหร่ช่วงนี้ก็เรียนก็ไม่ได้ขึ้นเลยครับเพราะเรา ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับก็นานๆจะลงคลิป ทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอโทษเข้าไปพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ทุกคนทุกท่านเนาะนะครับยังไงก็ฝากช่อง อย่าลืมนะครับช่องสุทัย Channal นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นการทำ นะครับ จาก การติดลิขสิทธิ์นะครับ คือเหลือง หรือแดงนั่นเองนะครับเราก็สามารถเอาเพลงมาปิด นะครับเพลงมาปิดหรือตัด ที่มันติดลิขสิทธิ์นั้นออกไปก็ได้มันสามารถทำได้หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเซ็นเซอร์หน้าที่เราเออเราเราลงคลิปไปแล้วนะครับเมื่อ กฎหมายมาใหม่ๆนี้ก็จะ มีการห้ามถ่ายบุคคล อื่นอะไรประมาณนี้ถ้าไปถ่ายติดเขาก็สามารถไปเซ็นเซอร์ นะครับไม่ว่าเราจะลงคลิปไปแล้วก็สามารถเซ็นเซอร์ได้เนาะ วันนี้ต้องขอตัวท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ